สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับทรัพย์เจริญพรบอนสีเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม มาชมบอนสีนะครับผมแล้วก็มาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับผมในการทำจำนวนบอนสีนะครับ เพื่อนๆ ส่วนมากเลยนะครับผมก็ เวลาที่ได้บอนสีมานะครับผมก็จะเลี้ยงจนโตนะครับ บางทีเราก็ใจร้อนนะครับที่เราจะต้องผ่าหัวเร็วจนเกินไปทำให้บอนสีที่เราผ่าหัวออกมานะครับด่างไม่เหมือนต้นแม่แล้วก็แผงไปในที่สุดนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับผมในการที่เราจะนำ ต้นบอนสีไปผ่าหัวนะครับผมควรมีอายุกี่เดือนนะครับผมแล้วก็ พอถึงเดือนแล้วนะครับผม บอนสีต้องเป็นแบบไหนนะครับผมถึงจะนำไปผ่าหัวแล้วก็บอนสีที่เราได้มานะครับ ค่อยจะมีความด่าง เหมือนแม่นะครับแล้วก็มี ความสมบูรณ์แบบเหมือนแม่พันธุ์นะครับเพื่อนๆครับ การที่เราจะนำบอนสีไปผ่าหัวแล้วก็ให้บอนสีสมบูรณ์เหมือนแม่พันธุ์นะครับแล้วก็กัดสีเหมือนแม่พันธุ์นะครับบอนสีต้นนั้นนะครับผมต้องมี หน่อนะครับหนึ่งหน่อหรือว่าสองหน่อนะครับเพื่อนๆครับผมแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่นะครับเขาก็จะแทงหน่อออกมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับผมสามารถ นำบอนสีไปผ่าได้เลยนะครับแล้วก็ บอนสีของเราที่ผ่าได้จะ สมบูรณ์เหมือนแม่นะครับผมแล้วก็ด่างเหมือนแม่แล้วก็กัดสีได้เต็มที่ทุกชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราใจร้อนจนเกินไปนะครับผมชิ้นหัวผ่าบอนสีของเรานะครับอาจจะไม่ด่างเหมือนแม่นะครับแล้วก็แผงไปในที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับผมกับ การทำจำนวนบอนสีนะครับผมก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับรอให้หน่อเขาขึ้นมาสักหน่อสองหน่อก่อนนะครับผมค่อยผ่านะครับ ชิ้นบอนสีของเราก็จะด่างเหมือนแม่นะครับผมแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับเพื่อนๆครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมที่ได้เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะครับผมสวัสดีครับ